ถ้าอยากเรียนเก่งเนี่ยก็ต้องฝึกบ่อยๆ เพราะว่าถ้าทำไม่บ่อยเนี่ยผลสอบออกมาก็ได้แค่พอผ่าน ข้อนี้นะครับเป็นการแก้สมการ โดยการแก้สมการเนี่ยจะเป็นการแก้สมการที่มีเศษส่วนด้วย เดี๋ยวทุกคนลองมาดูพร้อมกันกับครูฮีม นักเรียนครับ จุดประสงค์แรกเลยของการแก้สมการก็คือหาค่าตัวแปรใช่ไหมตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือตัว a ตรงนี้ นักเรียนเห็นไหมว่า เฮ้ย ไอ้เจ้าตัว a ตัวนี้นะ มันมีตัวส่วนด้วยใช่ไหมและตัวอื่นก็มีตัวส่วนด้วยใช่ไหมนี่ก็คือ 5อ่ะ อันนี้ก็มีไหมมีเหมือนกัน มันคือ 10 หลักการแรกเลยนะ เราต้องพยายามกำจัดตัวส่วนทิ้งไป เราจะกำจัดตัวส่วนทิ้งไปเนี่ย โดยการที่เราจะเอาคอรนอคูณตลอด คอรนอของตัวไหนบ้าง คอรนอของ 7 คอรนอของ 5 คอรนอของ 10 เดี๋ยวเราแวะไปหาคอรนอกัน ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาหาคอรนอนะ ของอะไรบ้าง ของ 7 ของ 5 แล้วก็ของ 10 วิธีการหาคอรนอที่เรียบง่ายที่สุดเลยนั่นก็คือการตั้งหารสั้นเอา 5เอา 7 เอา 5 เอา 10 เนี่ยมาเขียนแล้วก็หาร แล้วก็ดูว่าตัวเลขอะไรที่หาร 3 ตัวเนี้ยลงบ้าง ไม่ต้องหารพร้อมกันทั้ง 3 ตัวก็ได้นะ หารพร้อมกันได้แค่ 2 ตัวก็โอเคใช้ได้ มันก็คืออะไรนักเรียน 5 กับ 10 ก็คือเลข 5 ใช่ไหมอ่ะ 7 หารไม่ได้ใช่ปะก็ดึง 7 ลงมาเฉยๆเลย 5 1 5 5 2 10 โอเค แล้วก็ 7 1 2 มีเลขอะไรบ้างที่หารทั้ง 3 ตัวเนี้ยได้บ้าง เราดูแล้วก็คือมีเฉพาะเลข 1 ใช่ไหมถ้ามีเฉพาะเลข 1 เนี่ยเราก็หยุดไว้แค่นี้ก็พอ ฉะนั้นเนี่ยคอรนอเนี่ยก็คือการที่เราเอา 5 เนี่ยคูณ 7 คูณ 1 คูณ 2 โอเค เริ่มต้นเลยคอรนอคือ 5 คูณ 7 คูณ 1 คูณ 2 นักเรียน 5 7 ได้ 35 35 คูณ 1 ได้ 35 35 คูณ 2 ก็จะมีค่าเป็น 70 ฉะนั้นคอรนอของ 3 ตัวเนี้ยมันคือ 70 ใช่ไหมเราก็เลยเอา 70 เนี่ยคูณตลอดทั้งสมการ คูณตลอดทั้งสมการหมายความว่าเราต้องคูณทั้งฝั่งซ้ายด้วย และก็คูณทั้งฝั่งขวาด้วย ฝั่งซ้ายที่เราคูณเนี่ยนักเรียนต้องใส่วงเล็บเสมอเลย เพราะว่านักเรียนเห็นไหมว่ามันมีกลุ่มย่อยๆเนี่ยอยู่ 2 กลุ่มใช่ไหมเราตั้งใจจะคูณทั้งหมดเราต้องใส่วงเล็บด้วย จากนั้นนะครับให้เอา 70 เนี่ยแจกเข้าไปให้ตัวแรก เราก็จะได้เป็น 70 คูณกับ 2a ส่วนด้วย 7 ใช่ไหม70 แจกเข้าไปให้ตัวที่ 2 ก็จะได้เป็น 70 คูณกับ 2 ส่วน 5 ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบให้เราใส่เครื่องหมายลบเอาไว้ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนักเรียนเห็นป่าวว่า 70 กับ 10 เนี่ยมันตัดกันได้ใช่ไหม0 กับ 0 ตัวนี้ตัดกันได้ 7 คูณ 7 ได้ 49 ให้เราใส่ 49 ไว้แบบนี้นะครับ อ่ะดูซิตัวเนี้ยตัวไหนบ้างที่มันตัดกันได้อ่ะ7 1 7 ใช่ไหม7 1 7 7 1 7 ได้เป็น 10 10 เอาไปคูณกับ 2 ก็จะได้เป็น 20 ทุกคนตามทันนะ มันก็คือ 20a นั่นเอง ตรงนี้นะ 70 กับอะไร กับ 5 กี่ครั้งเอ่ย 5 1 5 ได้ 1 ใช่ไหม5 1 5 เหลือเศษ 2 5 อะไร 5 4 20 มันคือ 14 เอา 14 ไปคูณกับ 2 เราก็จะได้เป็น 28 ออกมา เราจะได้ก็คือ 20a ลบ 28 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 49 นะ โอเค มันเริ่มง่ายขึ้นแล้ว เห็นไหม จากนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องการหา a ถูกต้องป่ะ เราต้องย้ายตัวเลขไปฝั่งตรงข้าม ตัวแรกที่เราจะย้ายก็คือ 28 เราย้ายไปฝั่งตรงข้าม ตรงนี้มันคือลบใช่ไหมเวลาย้ายไปต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลายเป็นบวกเป็นบวก 28 จากนั้นให้นักเรียนเอา 49 บวกกับ 28 49 บวก 28 ได้เท่าไหร่ ได้เป็น 77 นะ ได้เป็น 77 ตรงนี้ โอเค 20a เท่ากับ 77 เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็คือ 20 มันคูณอยู่กับ a เราโยน 20 ไปหาร เราจะได้ a เท่ากับ 77 หารด้วย 20 ตรงนี้เป็นเศษเกิน เราพยายามปรับให้มันกลายเป็นจำนวนคละนะทุกคน นักเรียน 20 กี่ครั้งที่จะไม่เกิน 77 เอาแค่ 3 ครั้งพอใช่ไหม3 ครั้งมันจะกลายเป็น 60 77 ลบ 60 ก็จะได้เป็น 17 เหลือเศษ 17 ส่วนด้วย 20 ครูสรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะ a จะมีค่าเท่ากับ 3 เศษ 17 ส่วนด้วย 20